น้องๆรู้กันใช่ไหมว่าเราไม่ได้มีเกมให้เล่นแค่เนี้ย
นี่ ใช่ใช่
ฮะ
คุณได้ยินเสียงอู่มุมปะ
ฮะ
ฮะ
อันนี้คือแค่อันแรกนะ
ไม่ไม่
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เนี่ยฮะ
อันนี้แค่อันแรก อ่ะต่อไปอันนี้เดี๋ยวจะ
ครับ
อ่ะ
เป็น
ฮะ
เราแบ่งทีมละ
แบ่งทีมละ
ก็คือทีมนี้เลยวินนี่สตางอยู่ด้วยกันแล้วก็อูบุมอยู่ด้วยกันใช่ค่ะ
โอ้ อุ้ยผมอยู่กับอูอะ
อ๋อไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้ว
หรือคุณอยากโอน้อยออกอีกไหมอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้พวกเราจะยืนริมก่อนเนาะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาแบบเตรียมแบบสถานที่แป๊บ
อ่ะเดี๋ยว มาฝั่ง
ได้
หนึ่งนะ
นี้สองคนฝั่งนู้นสองคนครับโอเค
ครับป๊อปคอร์นเต็มเลยบนเวที
ใช่ใช่
โอ้โหป๊อปคอร์นเต็ม เต็มเวที
พนักงานเราตั้งใจเทกันเกินไปนะคะ มาแบบเต็มเลยอ่ะ
อ้าว นั่งอย่างนี้ฉันต้องหลบก่อนนะจ๊ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเค
เคยเล่นปะเหมือนเคยเคยมาสักรอบหนึ่งไหมเคยมาแล้วรอบหนึ่งอุ๊ยงั้นวินนี่สั่ง
อุ้ย เคยเคยเคยอันนี้เคยอันนี้เคยอันนี้เคย ไม่แต่มันใช้ดวงอยู่ดีนะ
ใช้ใช้ใช้ดวงระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอ่าคุณได้เปรียบนะ เพราะคุณเคยเล่นแล้วอ่าก็คือเกมนี้นะคะ เราจะมีสองสีก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินตามกัปตันอเมริกากับเรดฮักเลยเนาะ
ครับผม
คุณอยากสีอะไรกัน
น้ำเงินก็ได้ครับ
อ่างั้นอูบุมเป็นเรดฮักนะ เป็นสีแดงนะคะ
ครับผม
ได้เลยครับยินดีเลยครับ
โอเคได้ค่ะเพราะฉะนั้นพี่มินอธิบายกติกาคร่าวๆก็คือ
ขอพลิกกับ
พอเราเริ่มเกมปุ๊บ ทั้งสี่คนจะถูกปิดตา
เราจะมองไม่เห็น
แล้ว คุณต้องแข่งกันพลิกป้าย ให้เป็นสีของทีมตัวเองให้มากที่สุด
ถูกต้อง
โดยที่เรามองไม่เห็น
คือณตอนเนี้ยเราต้องจำไว้ก่อนเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นสีอะไรไปบ้าง
ใช่ แต่ว่าระวังแบบเท่า
แล้วไปถึงเราจะเปลี่ยนตรงไหนบ้าง
เท่ากันไว้ให้แล้วใช่
เท่ากันเป๊ะเลย นะครับ ฝั่งไหนสีไหนนะฮะ
นี่กัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกาสีน้ำเงิน
อูบูมเป็นเรดฮักใช่ครับ
อ่าโอเค เพราะฉะนั้นฝั่งนู้นเนี่ยต้องพลิกสีน้ำเงินให้กลายเป็นสีแดงให้มากที่สุด
ใช่ คุณแดงเป็นน้ำเงิน
นะครับนี่ แต่เดี๋ยวเราจะปิดตาแล้วเสร็จปุ๊บค่อยมาลองดูว่าเปิดตาแล้วเนี่ยตกลงจะเป็นแบบที่เราคิดไว้หรือเปล่า
อ่า ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
อ่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ ขอพี่กาดยืนให้หน่อยได้ไหมคะ
เราจะมีพี่กาดคอยไม่ให้น้องๆตกเวที
เลยเหรอ
เสียงพี่กาดคือเชื่อได้นะ ถ้าเขาบอกว่าจะตกแล้วก็คือจะตกจริง
นะครับหยุดด้วย
เนาะ ไม่ไม่ หยุดนะลูก ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปต่อนะ อ่า โอเค
ให้ให้ให้
ถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหม
ให้ประจำจุดเริ่มต้นได้
อ่า เดี๋ยวพวกพี่ถือไม้ให้มา พี่อู๋พี่บูมเดี๋ยวส่งไมค์ทีมงานได้เลยลูก โอเค พร้อมกันเลยลูก
สี่คนพร้อมกันเลยครับ
เรา tag team เล่นกันเลย
อ่ะ
เราอยากไปยืนตำแหน่งฝั่งนู้นบ้างไหมสองคนนั้นอยากแบบสลับตำแหน่งอะไรกันบ้างไหมหรือว่าจะยืนประประจำตำแหน่งนี้กันเลยตำแหน่งนี้เลยนะ
เนาะ เออ ทบทวนความจำนิดหนึ่งวินนี่เราเราเราต้องพลิกสีไหนเป็นสีไหนนะ
ผมต้องพลิกสีน้ำเงินเป็นแดง
ฮะ
แดงเป็นน้ำเงิน
อ่ะโอเค พี่ก็เคิมโอเค
อ๋อ อันนี้คือ strategy ที่ทำให้ฝั่งนู้นงง อ่า
งง อ่า โอเค พร้อมไหมครับหนุ่มๆครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่มินไปช่วยอู่บูม อ่า พร้อมนะ
อ่ะพร้อมไหม
โอเค ถ้าพร้อมแล้วสองนาทีเริ่มไปเลยครับ
ไปครับลองดูครับ
เฮ้ย เฮ้ยบูมเก่งเวอร์โอ้ไม่ถูกหมดเลยอะเดี๋ยวนะ หรืออู่ผิดผิด โอ้พลิกผิดก่อนเลย โอ้พลิกคืนก่อนพลิกคืนตัวเองสีแดงพลิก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 เลยพลิกพลิกรัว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 ไว้ เออนั่นแหละเอาพลิกกลับทำไมล่ะลูกพลิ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 กสตางค์พลิกสตางค์พลิกอันนั้นแหละพลิกสตางค์พลิกพี่บูมระวังตกนะลูก สตางค์พลิกพลิกพลิกรัวรัวๆเออเออพี่อู๋ถูกแล้ว ไปอีกพลิกอุ้ยพี่วินนี่เก่งมาก ถูกต้อง เออพลิกอันนั้นแหละวินนี่สู้เขาวินนี่สู้เขาเออวินนี่เออวินนี่นะครับเออไปไหนล่ะสตางค์สตางค์สสตางค์สพลิกพลิกเออกำลังกำลังหมดแล้วหมดเวทีแล้วลูกหันหลังหันหลังหันหลังเออ ไปนู่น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 โอเค เออพี่อู๋พลิกพลิกเลยพี่อู๋เชื่อพี่มินพลิกพี่อู๋พลิกพี่อู๋พี่อู๋อยู่ไหนแล้วเนี่ยพี่อู๋พลิกลูกพลิกพลิกก่อนแล้วนอนทับไว้ได้พลิกเลยพลิกเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ้าวตัวนี้ไม่มีแล้วไปนู่นไปนู่นไปนู่น
เออ เดี๋ยวนะเออสตางค์พลิกสตางค์พลิกพี่บูมพี่บูมอยู่ไหนละพี่อู๋เออพี่อู๋พลิกพลิกพลิก
เหลืออีก 30 วินาทีครับน้องๆครับ
สตางค์พลิก
เกมพลิกได้เสมอนะฮะ
เออพี่อู๋พลิกรัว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 ได้
โอเคตังค์หมดแล้วหมดแล้วไปด้านหลังไปด้านหลังเฮ้ยอันนั้นพลิกเลยพลิกเลย
อันนี้คือใครสตางค์พลิกสตางค์พลิกอันนั้นแหละสองอันพลิกเลยลูกเออ
พลิกเลยโอเค
ถูกถูกพี่อู๋พลิกพี่อู๋พลิกได้เลยพลิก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 
บูมพลิกเลยพลิกเลยบูมพลิกเลยบูมพลิกเลย
พี่บูมพลิกพี่อู๋พลิก
บูมพลิกเลย
เออ
วินนี่พลิกเลย โอเควินนี่พอแล้วพอแล้ว
โอเคอุ้ยอุ้ยสตางค์พลิก
หมดเวลาอ่าน้องๆครับเปิดตาได้ครับ ให้พักหายใจกันสักครู่หนึ่ง
เอาจริงปะวินนี่ทำไมเราไม่อยู่ทำไมเราอยู่ในตรง
วินนี่
วินนี่คือคลองอาณาเขตสีน้ำเงินตรงโซนนั้นให้เลยนะ
วินนี่เป็นคนที่รักษาฐานที่มั่นได้ดีมาก
ใช่
อ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเราดูจากตอนเนี้ยเราไม่ออกนะ
เหมือนจะสูสี
เดี๋ยวลองนับกันดูไหม
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองนับกันดูอ่ะน้องๆน้องๆลุกขึ้นไปยืนคนละฝั่งเลยครับ
อ่ะ เดี๋ยว
น้องๆครับ stand up please
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อย
เฮ้ยโทรศัพท์ร่วง
แป๊บนึงลูก
ตังโทรศัพท์ร่วงป่ะ
อ่ะอ่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะลองนับกันดูเนาะฝั่งฝั่งนี้สีน้ำเงินนะครับ ฝั่งนู้นสีแดงนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเราช่วยนับ อันนี้บูมเดินนับไปเนี่ย
เฮ้ยพี่มินว่าสูสีนะ
สูสีสูสี
สูสีไหมเราเอาแดงไปนู่นให้ให้เขา
ก็เฮ้ย เฮ้ยดูไม่ค่อยสูแล้วว่ะเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ค่อยสูแล้วว่ะ
แต่แป๊บนึงเมื่อกี้วินนี่พลิกสีอะไรเป็นสีอะไรนะ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยโห
ใช่ คือคือเมื่อกี้แคนสังเกตวินนี่ตลอด
อ่า
วินนี่พลิกจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง แล้วสักพักก็เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เปลี่ยนน้ำเงินเป็นแดง แดงเป็นน้ำเงิน
ก็เลยอยู่โซนเดิม
แต่ผมแต่ผมมีประสบการณ์จากรอบที่แล้วแล้ว
อ่ะ
ผมคลองอาณาเขต
เอ
ผมดูว่าตรงไหนที่สีของผมเยอะ
อ
ผมนั่งทับเลย
อ่า
อ่า
โอ้ยเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบสี่แล้วมีทั้งหมดเท่าไหร่นะ
นี่ขนาดโกงนะเนี่ย
เออ
อ๋อสามสามสาม
สามหกสามเราสามห้าคูณเจ็ด
เท่าไหร่นะ
สามหกครับ
สามสิบหก
สามหกต่อยี่สิบสี่
กับยี่สิบสี่ โอ
เฮ้ย
้
ขาดลอยอ่ะขาดลอยขาดลอยปะ
นิดเดียวเองพี่โหลเดียวเอง
ขาดลอย
ไม่ผมชนใครเมื่อกี้ตอนอยู่ตรงนั้น
โหวินนี่
ชนนี่แหละชนกันเองอยู่ตรงนั้น
อ๋อเหรอ
เออ แต่ผมโดนใครไม่รู้อ่ะเปี้ยงนึงอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่เหรอ
หรอ
ผมคือผมจะชนะนี่ต้องทำอย่างนี้เลยเหรอพี่
ไม่
โอ้โห
คือพี่คำนวณเส้นทางมาว่าตรงเนี้ยมีแค่วินนี่เท่านั้นแล้วพี่คำแล้ววินนี่อยู่ตรงนี้ มันไม่เหลือใครแล้วพี่สะบัดเต็มที่เลย
แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นผม
ก็วินนี่อยู่ตรงนี้วินนี่บอกว่าวินนี่ไม่ไปไหน
เหมือนเปิดศึกตรงเนี้ยแล้ววินนี่ก็ครองอาณาเขตไว้
อ่ะ
เพราะว่านั่งทับเลย
อ่ะโอเคงั้นให้ทีมกัปตันอเมริกาชนะไปในแมตช์นี้น
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้น เย
เย้
ะ
้
เอ๊ะโอเค
เก่งมาก
อ่ะ เดี๋ยวพี่ๆเก็บอุปกรณ์ครับ
อ่ะ